คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะจะพบกันในชุด3ตัวบนนะฮะ หรือจะไปซื้อสลาก N3 ก็ได้นะครับ จากคลิปที่แล้วก็คือสรุป2ตัวเอาไว้นะครับ2ตัวบน นะทีนี้ผมก็จะยก เอามา ตรงนี้นะ ขอเลือกออกมา ชุด2ตัวบน4ชุด แล้วก็มาจับหลักร้อยนะครับ จัดเป็น ชุด สลาก N3 นะครับ2ตัวบนที่ ตั้งเอาไว้นะก็มี 40 44 46 47นะ อันนี้คือ2ตัว แล้วก็ผมได้ สรุปเอาไว้นะว่า ผมเลือกเลข9กับเลข7เป็นหลักร้อยเพราะนั้นก็จะจัดชุดนะ จัดชุด3ตัวเอา9วางนะ9 4 0 9 0 4นะครับ4 9 0 4 0 9 0 9 4 0 4 9นะ ต่อไป44นะ9 4 4 4 9 4 4 4 9นะ ต่อไปก็เป็นชุด46 9 4 6 9 6 4มาเป็น4 9 6 469มาเป็น694 649ต่อไปก็จะเป็น 47.47 947 974 497 479ต่อไปมาเป็นชุด794 749นะฮะ อันนี้ในส่วนของ9เป็นหลักร้อยนะ ต่อไปจับชุดเลข7เลข7เป็นหลักร้อยนะครับ7เป็นหลักร้อยก็จะเป็น740 704 470 407 074 047ต่อไป เป็นชุด44นะ7 4 4 4 7 4 4 4 7นะครับ เป็นชุด46 6 7 4 6 4 7 6 4 7 7 4 7 6 4 7 6 4 6 7ต่อไปเป็นชุด47นะ7 4 7 7 7 4 4 7 7นะครับ อันนี้ก็คือชุด3ตัวบนตรงๆนะไม่ต้องกลับ จัดไว้เสร็จเพราะว่าสามารถที่จะนำไปซื้อเป็นสลาก N3 ได้เลยนะครับ ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 68 นะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับนะจะทิ้งเวลาไว้นิดนึงเผื่อบางท่านจดนะครับ เผื่อบางท่านจดก็จดเลยนะครับแคปหน้าจอก็แคปเลยนะฮะสองตัวข้างบนเป็นตัวตั้งก็คือ4044 4647นะฮะแต่ถ้าถือ3ตัวก็เลือกไป1ชุดชุดไหนก็ได้นะครับชุดที่ชอบนะชอบเลข9ก็จัดไป1ชุด1แถวคือ6ตัวนั่นเองนะถ้าชุดเลข7ก็จัดไป1แถวนะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ